เพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จครับ เพิ่งล้างมือเสร็จ เพิ่งได้จับกล้องนะครับ น้องๆหลานๆกลับกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงจะให้ดูบรรยากาศ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ อีซูมนะฮะซูมไกลมากเพราะกว่าผมจะล้างมือเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จน้องๆหลานก็ ออกถนนใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ ที่นี่ โคกหนองนา โนนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ ยังเหลือไม้อีกประมาณเท่านี้นะครับที่จะต้องปลูกนะครับมีมะขาม มีประดู่ มีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ไผ่นะครับแล้วก็ มะขามเล็กๆน้อยๆนะครับน้องๆปลูกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ วันนี้ก็ปรับปรุงเพิ่มหลายส่วนนะครับ อันแรกก็คือเพิ่มร่องน้ำตรงนี้นะฮะ เนื่องจากว่าชายฝั่งตะวันตกตรงนี้นี่ มีน้ำมาขังเยอะมากนะครับ และก็ วัดระดับดูแล้วนี่เป็นที่ต่ำนะฮะ ก็เลยต้องเพิ่มน้ำ เข้าสระ นะครับเข้าบ่ออีกเส้นหนึ่งฮะตรงนี้ฮะ ก็แค่สามนิ้วนะครับ มาชนนา คุณตาแหลมนะครับทางทิศตะวันตกนะครับ
โอ้ขนาด บ้านฝนตกเนี่ยมากที่หนัก
มึงแล้วว่ากูปลูกบ่แล้วแล้วว่ะ เอามีทุกงาน
พอดีตอนขัดบกเบิดพอดี บกเบิดพอดี
ไม่อยู่แล้วต้องเบิด
ที่นาคันเราเฮ็ดข้องมันนี่ก็ดีพอดี นาเฮ็ดข้องมัน พอดีแล้วมาเขาซื้อของเอามาใส่
อ๋อครับกลางน้ำสูงก็ต้องขึ้นอีก
เออ ไอ้ไทยตัวนี้มันถ่วมนะ
มันขึ้นมาหอดวางเงาของไข่ก็ได้ ขอแต่ให้เตรียมน้องซะก่อน
นอกนั้นก็ปลูกไม้ป่าเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเบียดเสียดกันบ้างแต่ว่า ก็เป็นธรรมชาติของป่าครับคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปลูกมะม่วงปลูกไม้ผลนะครับ อีกอันที่เพิ่มมาก็คือปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกรอบ คลองไส้ไก่ไปเลยนะครับไปถึงโน่นนะฮะ นี่คือบรรยากาศคลองไส้ไก่ทางฝั่งทิศใต้นะครับ ก็ตะไคร้ยาวนะครับคลุมหมดนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ทีมช่างมาตรวจเรียบร้อยนะครับก็ ให้ไปจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่มาติดหม้อนะครับ ก็จะมีไฟฟ้าใช้แล้วนะครับ ในส่วนขององค์ประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่พักอาศัย หรือว่า สิ่งปลูกสร้างอะไรต้องคงต้องรอให้ ดินแน่นก่อนครับ จะได้ ปรับอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนของถนนด้วยนะครับ ก็จะให้สัญจรแค่บางส่วนนะครับ ส่วนอื่นก็จะใช้เป็นโคกเพื่อปลูกไม้นะครับ แต่ในส่วนของด้านหน้านี่คงจะต้องมีการปรับและถม ในช่วงฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นนะครับ ก็ดูว่า จะทำยังไงต่อไปนะครับ ฝากเพื่อนพี่น้องทุกท่าน ช่วยติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมโคกหนองนา นนใหญ่ของน้องกันเกลาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็รอดูพัฒนาการกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็ พอ เสร็จจากปลูกต้นไม้นะครับ ว่าจะกลับบ้านเลยก็ คุณน้าให้มากินข้าวครับ ก็เป็นของที่ชอบด้วยนะครับแกงหน่อไม้ข้าวเหนียวอ๋อยังนะ
ก้อย
ก้อยบ่
ก้อยตำตำ
อ๋อตอนนั้นฝากไปให้ร้านไผ่บ่
ตำป่า แล้วกันเด้อ ก้อยตำป่า
โอเคครับโอเคเดี๋ยวกินแล้วเดินทางแล้วครับ
จะนำมือสิ
เจ็ดสิบปีจัง
เอายังอีก
ใช้ประโยชน์ได้ไม้สัก
ก็ไปที่ภูทั้งหมดคน พวก
วันนี้ว่าเจ้าดีเอาอีกเจ็ดสิบปี
เอาเอา ไม่ ถ่ายรูปให้น้องอาอยู่
ลงบ่ระว่างนี่ข้ามไม่นี่
บัว
ไปควมไป
เยี่ยม ถ่ายแล้ว
อ่า
ขึ้นมา
หามหามอยู่เที่ยงต้องน้องลูกเอ้ย
น้ำเอง
โอ้ย มาตก
ห่วยห่วย ห่วย
นี่ สี่ต้นหนึ่ง นี่
ชี้จุดเลย
เนาะ มักท่านเนาะ
เปียก
แม่ว่านี่
เปียก
สิผู้หัวใจครับผู้หัวใจครับ
หนึ่ง คนนี้นะคนนี้ เรียกว่าปลูกข้างหน้า
งอมากอยู่ครับเกลือเกลือพอ เอาเริ่มเริ่มครับไปกัน
อืมอืมอืมขี้ตมนั่น แล้วก็เมียนอีก เขารู้เรื่อง
เอาปลูกสี่ต้นนี่เอา แต่มัน ให้ <coughs> มันเยอะสิ หนึ่ง
มันทายกูที่ล่ะ
อืมอืม